เที่ยว แล้ววันนี้เราจะเน้นเรื่องของการท่องเที่ยวชุมชน การท่องเที่ยวเน้นเรื่องของวัฒนธรรมค่ะ คอนเซ็ปต์ของเรานะคะ Go Travel นี่คือชื่อแอปพลิเคชันของเราเข้าเรื่องเลยนะ ไม่เสียเวลานะคะ มากกว่าการท่องเที่ยวคือประสบการณ์เฉพาะคุณที่ร่วมสร้างคุณค่าให้ชุมชน คือต้องอธิบายแบบนี้กลุ่มเรารู้สึกว่าในยุคนี้นะคะที่เทคโนโลยีพัฒนาไปเยอะมาก เราเรียนเรื่อง เอ ไอ กันไปแล้ว แต่ว่ามันมีสิ่งหนึ่งก็คือคำว่าความยั่งยืน sustainability นี่คือสิ่งที่ทุกอุตสาหกรรมก้าวเข้าไปสู่มากยิ่งขึ้น และถ้าพูดถึงคำคำนี้ค่ะ ความยั่งยืน เราไม่ได้มองแค่มันเป็นเรื่องของสิ่งแวดล้อมแค่อย่างเดียว แต่ว่าความยั่งยืนเนี่ยมันยังกลายมาเป็นวิถีคิดวิถีชีวิตของผู้คนในยุคนี้ด้วย การทำอะไรต่างๆ ขับเคลื่อนจะเดินไปทางไหน เราคำนึงถึงความยั่งยืนมากยิ่งขึ้น รวมไปถึงเรื่องของการท่องเที่ยวด้วย นี่กลายเป็นเทรนด์การเดินทางทั่วโลกนะคะของปี สองพันยี่สิบห้า ที่มันขับเคลื่อนด้วยแนวโน้มที่เรียกว่า conscious travel หรือว่าการเดินทางอย่างมีจิตสำนึก คือขยายความเพิ่มเติมนิดนึงค่ะ การเดินทางทุกวันนี้ไม่ใช่แค่ว่าเราไปสถานที่สวยๆ ถ่ายรูปเช็คอินปุ๊บ happy กลับบ้านได้ แต่ว่าคนยุคนี้นะคะจะเริ่มมองว่าเราอยากจะไปสถานที่ไหนที่มันมีความหมาย เราได้สัมผัสถึงชีวิตของผู้คนในชุมชนนั้นๆ จริงๆ เราได้เปิดประสบการณ์อะไรบางอย่างนะคะ นี่กำลังเป็นสิ่งที่เปลี่ยนการท่องเที่ยวอย่างชัดเจน โดยเฉพาะในกลุ่มนักท่องเที่ยวที่เป็นคนยุคใหม่ ดังนั้นเมื่อโจทย์ตั้งมาเป็นแบบนี้แล้ว ถามว่าแล้วการท่องเที่ยวแบบไหนล่ะ ที่จะตอบโจทย์การเดินทางแบบนี้ นี่เลยค่ะ การท่องเที่ยวชุมชน คือเรามองว่าการท่องเที่ยวชุมชนเนี่ยเป็นทั้งคำตอบ แต่ขณะเดียวกันเป็นโอกาสด้วย เดี๋ยวจะค่อยๆอธิบายไปนะคะ อย่างที่บอกว่าการท่องเที่ยวชุมชนค่ะ มันไม่ใช่แค่การเดินทาง แต่ว่านี่คือการเปิดประตูสู่ประสบการณ์ใหม่ ๆ ในมุมของคนเดินทางเอง อย่างที่ได้เกริ่นไปตั้งแต่ตอนต้นนะ เขาอยากจะได้สัมผัสวิถีชีวิตของผู้คนในชุมชน การที่เขาลงไปท่องเที่ยวแบบนี้ค่ะ เขาได้สัมผัสเต็มๆ ไม่ได้ใช่แค่ดูเฉยๆ สัมผัสผ่านอะไร ผ่านกิจกรรมต่างๆ ที่เกิดขึ้น ไม่ว่าจะเป็นการใช้ชีวิตกับผู้คนในชุมชนเอง การทำอาหาร หรือว่าอาจจะไปเรียนรู้ศิลปะวัฒนธรรม ภูมิปัญญาของชาวบ้าน ตรงนี้แหละค่ะ คือจุดสำคัญที่นักท่องเที่ยวหลาย ๆ คนกำลังมองหา และที่สำคัญการท่องเที่ยวในลักษณะนี้สามารถ customize ได้ คุณอยากได้ทริปเล็กทริปใหญ่จะไปกันกี่คนจะเดินทางกี่วัน มัน customize ได้หมด และอีกจุดหนึ่งคือการท่องเที่ยวในลักษณะนี้จะเป็นการเชื่อมกันระหว่างนักเดินทาง แล้วก็คนในชุมชน ที่บอกว่าโอกาสคืออะไร เมื่อการท่องเที่ยวนะคะจากเมืองใหญ่กระจายลงสู่ชุมชนแบบนี้ แน่นอนมันเกิดการสร้างงานสร้างอาชีพ มันจะมีอาชีพใหม่ๆเกิดขึ้น ใครมีบ้านสวยๆ ใครอยากต้อนรับคนเปิดโฮมสเตย์ค่ะ ใครชอบนำเที่ยวไปเป็นไกด์ได้ แล้วก็จะมีภาคบริการเกิดขึ้นทั้งเรื่องของการขนส่ง รวมไปถึงหลายคนทำอาหารเก่งอาจจะเปิดร้านอาหารก็ได้ เมื่อเงินเข้าสู่ชุมชน รายได้เข้ามาชุมชนเข้มแข็ง ลดความเหลื่อมล้ำ และชุมชนนั้นก็จะสามารถอยู่ได้ในระยะยาว และผลพวงที่เกิดขึ้นจากการท่องเที่ยวแบบนี้นะคะ แน่นอนว่านักท่องเที่ยวอยากสัมผัสชีวิต อยากจะเรียนรู้วัฒนธรรม ดังนั้นเนี่ยมรดกวัฒนธรรมต่างๆ มันจะสืบสานต่อไป และยิ่งมีกลุ่มนักท่องเที่ยวเดินทางมามากแค่ไหน คนในชุมชนนะคะก็จะมีความภาคภูมิใจในสิ่งที่เมื่อก่อนเขาอาจจะคิดว่ามันเป็นเรื่องของผู้ใหญ่ มันเป็นเรื่องของคนเฒ่าคนแก่ เขาไม่ได้สนใจแล้ว แต่เมื่อไหร่ที่นักท่องเที่ยวให้ความสนใจในตรงนี้มากขึ้น คนในชุมชนจะช่วยกันค่ะ และนี่คือมรดกตกทอดที่น่าสนใจจริงๆ คือพูดมาแบบนี้มันดูน่าสนใจนะ การท่องเที่ยวชุมชน อาจจะไม่ใช่เรื่องใหม่ซะทีเดียว แต่อย่างที่บอกว่านี่เป็นเทรนด์การเดินทางทั่วโลกที่คนกำลังให้ความสนใจมากยิ่งขึ้น ถามว่า เราทำไม เราทำไมคนถึงไม่ไปท่องเที่ยวชุมชนกันเยอะๆ ทำไมมันไม่บูมสักที เราพยายามหาข้อมูลนะคะ แล้วก็พบว่าการที่เราจะเดินทางไปที่ไหน โดยเฉพาะไปในชุมชนที่มันไม่ได้เป็นแหล่งท่องเที่ยวที่เป็นเมืองหลักเมืองรอง แต่ว่าเข้าไปในชุมชนที่เป็นพื้นที่อาจจะเป็นหมู่บ้านเล็กๆจริงๆ หาข้อมูลยากมากค่ะ เข้าไปใน Google เราไม่สามารถค้นหาทุกอย่างได้ ข้อมูลกระจัดกระจาย สมมุติว่าเราอยากจะไปอำเภอนี้ เราอาจจะได้ข้อมูลบางอย่าง ซึ่งไม่รู้ด้วยซ้ำว่ามันถูกต้องหรือเปล่า เขายังมีให้บริการตรงนี้ไหมโฮมสเตย์ตรงนี้ยังเปิดหรือเปล่า ไม่รู้จะวางแผนยังไง และนักท่องเที่ยวรุ่นใหม่ เขาอยากจะได้อะไรแค่ภายในคลิกเดียวอะแอปพลิเคชันที่มันจะเชื่อมโยงได้ไหมมาที่นี่เขาสามารถวางแผนทั้ง route ได้เลย ถามว่าการประชาสัมพันธ์ การทำ marketing ของชุมชนเหล่านั้นมีไหมอาจจะมีบ้างนะคะ แต่ว่าสิ่งที่เราประสบกันคือบางทีมันเป็นการประชาสัมพันธ์แค่ในวงแคบๆเท่านั้นเอง แล้วก็ไม่ได้เข้าถึงคนรุ่นใหม่ โดยเฉพาะคน Gen Z รัฐบาลช่วยเหลือไหมมีศูนย์กลางหรือเปล่า น้อยมากค่ะ ดังนั้นนี่แหละคือ pain point ที่มันทำให้ทำไมการท่องเที่ยวชุมชนถึงไม่โตสักที และนี่นำมาสู่ solution ของเราค่ะ
ค่ะ และ จากข้อจำกัดทั้งหลายทั้งมวลที่กล่าวมาแล้วนะคะ ทางกลุ่มก็เลยพัฒนาแนวคิดในการที่เราจะสร้างแพลตฟอร์มดิจิตอลค่ะ ที่รวบรวมและเชื่อมโยงข้อมูล เชื่อมตรงระหว่างนักเดินทางกับชุมชน ผ่านช่องทางที่เข้าถึงง่ายค่ะ สะดวกแล้วก็มีความน่าเชื่อถือ เรามุ่งมั่นนะคะให้เครื่องมือของเราค่ะ จะเป็นตัวสำคัญในการส่งเสริมเศรษฐกิจฐานรากนะคะ สร้างและกระจายรายได้อย่างยั่งยืนให้ชุมชน โดยยกระดับศักยภาพของชุมชนไทย ด้วยเทคโนโลยีที่เข้ามาเป็นกลไกสำคัญนะคะ ที่จะทำให้เราสามารถที่จะแข่งขันได้ในระดับสากลนะคะ แน่นอนค่ะแพลตฟอร์มเราไม่ใช่แค่แพลตฟอร์มที่รวบรวมข้อมูลอย่างเดียวเท่านั้น แต่เราใช้เทคโนโลยีเข้ามาช่วยในทุกกระบวนการของการดำเนินการนะคะ เราเริ่มตั้งแต่ต้นน้ำเราใช้เทคโนโลยีเข้ามายังไงค่ะ เราเน้นในเรื่องของการพัฒนาเนื้อหา และสร้างให้ชุมชนมีเอกลักษณ์ เราใช้เครื่องมือในการสร้าง storytelling นะคะ ให้เกิดความน่าสนใจ เพราะเราเชื่อว่าการที่ถ้าเรามีเรื่องราวที่น่าสนใจนั่นคือก้าวแรกที่นักท่องเที่ยวจะเปิดใจและเชื่อมต่อกับชุมชน ต่อมาค่ะในเรื่องของกลางน้ำค่ะ เราใช้เทคโนโลยีนะคะ เข้ามาช่วยในการออกแบบกิจกรรม การขายต่างๆ เพื่อเปิดประสบการณ์ค่ะ เช่น เราอาจจะให้นักท่องเที่ยวค่ะ ได้ดูกิจกรรมผ่าน วี อาร์ ก่อน เพื่อจะเป็นการที่ทำให้เขาได้ตัดสินใจก่อน เหมือนแบบบางทีนักท่องเที่ยวอาจจะไม่กล้าไป เพราะว่ามันไม่ตรงปก แต่ถ้าคุณได้ดูผ่าน วี อาร์ คุณอาจจะตัดสินใจได้ง่ายขึ้นนะคะ หรือเราใช้ เอ ไอ ค่ะ เข้ามาในช่วยทำให้แนะนำการท่องเที่ยวให้เป็นเฉพาะบุคคลของคุณ เพื่อสร้างประสบการณ์ที่ตรงใจแล้วก็ครอบคลุมของคุณได้มากขึ้นนะคะ และสุดท้ายค่ะเราใช้ Digital Passport ค่ะ ในการสะสมแต้มเที่ยวแลกลดสิ่งของต่างๆ ซึ่งสิ่งเหล่านี้ค่ะ จะไม่ได้ทำแค่การท่องเที่ยวแค่ไปเยือน แต่มันเป็นการสร้างให้มีส่วนร่วม และสร้างคุณค่าให้ชุมชนเช่นกันนะคะ และสุดท้ายค่ะปลายน้ำเราเน้นที่การสร้างรายได้และความยั่งยืนนะคะ เราจะมีการจองแบบเรียลไทม์ดูติดตามได้แบบเรียลไทม์เลยนะคะ มีการที่เราจะเช็คอินที่จะเผยแพร่หรือว่าเข้าถึงได้ง่ายขึ้น และเราก็มีระบบจัดสรรรายได้นะคะ รวมถึงเชื่อมต่อกับ e-commerce เพื่อให้ชุมชนสามารถกระจายสินค้าของเขานะคะ ได้มากขึ้นค่ะค่ะและและทั้งหมดทั้งมวลที่กล่าวไปแล้วนะคะ ก็คือจุดเริ่มต้นของแอปพลิเคชันของเราคือ Go Travel นะคะ จะทำให้การเดินทางของคุณเป็นเรื่องที่ง่าย เดี๋ยวขอให้ทุกท่านได้ชมกับคลิปนะคะ แนะนำแอปพลิเคชันของเราได้เลยค่ะ
คุณเคยฝันอยากสัมผัสวิถีชุมชนไทยแบบแท้จริงไหม แต่กลับไม่รู้จะเริ่มต้นจากตรงไหน ข้อมูลที่มีกระจัดกระจาย ไม่ชัดเจน หลายครั้งเราจึงพลาดโอกาส พลาดเรื่องราวดีๆ ที่ซ่อนอยู่ในชุมชน ในขณะเดียวกัน ชุมชนก็ยังคงรอคอย รอคอยวันที่เรื่องราวของเขาจะเดินทางไปถึงหัวใจของนักท่องเที่ยว
บ้านเฮามีของดีหลาย แต่บ่ฮู้สิชวนไผมาเบิ่งจั่งใด
Cool Travel แอปเดียวที่จะทำให้การท่องเที่ยวชุมชนง่ายและพิเศษมากขึ้น วางแผนทริปเฉพาะตัวด้วย เอ ไอ อัจฉริยะ จองที่พักการเดินทางจบในแอปเดียว สนับสนุนสร้างรายได้สู่ท้องถิ่น แค่คลิกซื้อสินค้าจากร้านค้าชุมชน ชุมชนแข็งแรง การท่องเที่ยวเติบโตด้วย Affiliate Influencer Dashboard สรุปครบทุกมิติ ข้อมูลพร้อมใช้ต่อยอดได้ทั้งรัฐและเอกชน Cool Travel พาคุณไปสัมผัสวัฒนธรรมท้องถิ่น จากหัวใจคนในชุมชน ทุกการเดินทางจะเป็นเรื่องง่าย เต็มไปด้วยรอยยิ้ม ความสุข และสร้างสรรค์สิ่งดีๆ สู่ชุมชน ทำให้ทุกประสบการณ์มีความหมายกว่าที่เคย ดาวน์โหลดเลย แล้วออกเดินทางสู่ประสบการณ์ที่ไม่เหมือนใคร
ค่ะและจากที่ทุกท่านได้ชมคลิปไปแล้วนะคะเราจะเห็นได้ค่ะว่าคลิปของเรานะคะแอปพลิเคชัน Go Travel ของเราไม่ใช่แค่เป็นแอปที่จะวางแผนท่องเที่ยวธรรมดาแต่เป็นสะพานที่เชื่อมโยงนักท่องเที่ยวกับวัฒนธรรมนะคะแน่นอนค่ะสำหรับนักท่องเที่ยวคุณได้คุณค่าจากแอปนี้แน่นอนเพราะคุณจะได้ประสบการณ์ที่เที่ยวแบบแปลกใหม่ตรงตามไลฟ์สไตล์ของคุณนะคะแล้วก็ทำให้คุณเนี่ยสามารถที่จะทำเนินเดินทางได้อย่างง่ายสะดวกครบในแอปเดียวและสำหรับของผู้ประกอบการชุมชนค่ะเป็นโอกาสในการสร้างธุรกิจของคุณแน่นอนค่ะเพราะจะทำให้อ่าคุณสามารถที่ขยายกิจกรรมนะคะแล้วก็สินค้าของคุณเข้าถึงลูกค้าได้โดยตรงนะคะสร้างการกระจายรายได้อย่างยั่งยืนค่ะและทำให้ยกระดับคุณภาพชีวิตของชุมชนค่ะและสุดท้ายค่ะในส่วนของรัฐบาลนะคะหรือว่าองค์กรต่างๆคุณสามารถใช้ข้อมูลเชิงลึกของเราค่ะในการกำหนดนโยบายและพัฒนาการท่องเที่ยวได้ตรงจุดแน่นอนค่ะสร้างศักยภาพให้การท่องเที่ยวชุมชนของไทยแน่นอนค่ะและเราเชื่อว่านะคะแอปพลิเคชันนี้ค่ะจะทำให้ทุกท่านและทุกฝ่ายได้ใช้ประโยชน์จากมันและยกระดับคุณภาพชีวิตของชุมชนได้แน่นอนค่ะขอบคุณค่ะ